พระพิฆเนศเขาอยู่สูงนะผมไม่เอาเกมมาล้อเล่นหรอกเออแต่เกมเนี้ยก็ลุงพลป้าแตนแหละ บวกไว้อีก หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า บาทนะครับท่านผู้ชมเป็นไง ช่วงปีใหม่เทศกาลปีใหม่ใครไม่มีตังค์ก็ หาแบบผมได้นะแต่ผมก็เล่นให้เป็นแบบวิทยาทาน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผมขุนช้างโนหนึ่งเหมือนเดิมนะพี่นะวันนี้มากับเกมพระพิฆเนศนะใครที่ขอร้องเข้ามาใครที่ใครที่เรียกร้องเข้ามาผมก็เล่นให้แล้วนะวันนี้ เออวันนี้ก็วันที่สามสิบเวลาที่ประมาณสี่สี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งอ่ะเออไม่เชื่อเดี๋ยวเปิดให้ดูนะไม่เชื่อแล้วเปิดให้ดูเนี่ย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 เห็นไหม นี่มันอาจจะเป็นสิบโมงครึ่งนะพี่นะแต่มันจริงๆแล้วมัน มันสี่ทุ่มนะสี่ทุ่มครึ่งนะเออตีไปเลยสี่ทุ่มครึ่ง มันอาจจะขึ้นสิบโมงอ่ะผมตั้งเวลาให้มันเป็นแบบสากลนิดนึงใช่ไหมอ่ะอืม มาเริ่มกันเลยมีตังอยู่เจ็ดร้อยแปดสิบสี่บาท พระพิฆเนศจะให้เราหรือเปล่าช่วงปีใหม่เทศกาลปีปงปีใหม่เราจะได้ตังกับพระพิฆเนศหรือเปล่าหรือว่าลุงพลป้าแตนเขาจะแจกตังหรือเปล่าคือคือใช่ไหมล่ะ ไปกันที่เบ็ดละห้าบาทเลยผมไม่เหมือนคนอื่นนะจะเล่นเบ็ดละสี่บาทอะไรอย่างเงี้ย ไอเราก็แบบถ้าหมดก็คือหมดใช่ไหมพี่ๆว่าเออ ว่าต้องเล่นแบบผมไม่ต้องแบบมาห้าสิบห้าลงห้าสิบหรอกหมดชิบหายเลย ไป ถ้ามันจะแตกยังไงมันก็แตกใช่ไหมพี่ๆว่า ใครที่มาดูถึงตอนนี้ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ขุนช้างโนหนึ่งนะพี่ๆนะ เพื่อเป็นกำลังใจเด้อ บักขุนช้างก็ไอ้นี่อยู่นะขุนช้างนี่ก็ ก็งอนอยู่นะพี่ๆไม่กดไลค์ให้มันเลยนะเออมีแต่ดูมีแต่ดูมีแต่ไม่กดไลค์นะเออ กดเม้นเข้ามาอยากให้ขุนช้างรีวิวเกมไหนให้ดูนะเออ ได้หมดทุกเกมอะได้หมดถ้าสดชื่นนะได้หมดหรือเปล่า ตอนเนี้ยไม่ได้แล้วตอนเนี้ย เหมือนจะเข้าสกง scatter แต่เธอก็เลื่อนผ่านไปเลย จะมาหรือเปล่าเนาะ เออ เหมือนจะมาดีแต่ก็เธอก็ไม่มา เออ กดทีทีละหกบาทบวกทีละหกบาทเออตายแล้ว บวกไปเลย เฮ้ยลุงพลนะหน้าลุงพลมาแล้วนะเออลุงพลเต็มหน้ากระดานไปเด้ แต่แต่อยากเห็นป้าแตนอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็เรียกเกมลุงพลป้าแตนไม่ได้เรียกเกมพระพิฆานงคเนศนะ พระพิฆเนศเขาอยู่สูงนะผมไม่เอาเกมมาล้อเล่นหรอกเออแต่เกมเนี้ยก็ลุงพลป้าแตนแหละ บวกมาอีก หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า บาทนะครับท่านผู้ชมเป็นไงช่วงปีใหม่เทศกาลปีใหม่ใครไม่มีตังค์ก็ หาแบบผมได้นะแต่ผมก็เล่นให้เป็นแบบวิทยาทานเฉยๆอย่าเป็นเยี่ยงอย่างนะ ไอ้มันเข้ามันก็เข้านะพี่ๆนะมันไม่เข้ามันก็แตกยิบหายเหมือนกันนะพี่ๆ เออป้าแตนมาเมื่อกี้นี่ป้าแตนน่ะ ป้าแตนจะเข้าอีกหรือเปล่าหรือลุงพลจะมา เออป้าแตนเข้าอ่ะครับ เออ กดไปเลยหรือเปล่าไม่ต้องรอช้าได้มาอีกห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทจุดห้าสิบสตางค์หรือเปล่าจะไปกันต่อเลย ถ้ามันแตกดีขนาดนี้ไปที่เบ็ดละสิบบาทเลยเลยกันเราไม่รีรอรอช้ารีบรีบเออรีบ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  รีบรีบเจ๊งหรือเปล่ามึงรีบเจ๊งหรือเปล่า เฮ้ยดูสถานการณ์แล้วทำไมรู้สึกง่วงจังเลย ตอนเช้าค่อยก็ตื่นขึ้นมาเนาะ ตื่นขึ้นมา สองเอ้ยโมง โมงหนึ่งเมื่อเช้านี่ก็ ไม่ได้นอนเลยนอนตีสองตีสามนะ ตื่นขึ้นมาสิบโมงเอ้ยตื่นขึ้นมาเจ็ดโมงเช้านะ เฮ้ยป้าแตนเข้ามาดิเออสิบ ป้าแตนจะมาอีกหรือเปล่า ป้าแตนน่ะป้าตรงป้าแตนน่ะ กดไปเลยไม่รีชอรอช้านะเออใครที่เรียกร้องเข้ามาก็มาเม้นด้วยนะผมขึ้นเห็นแบบให้ขึ้นหน้าจอไม่ว่าใครขอเข้ามานะ เออ บวกแบบเนี้ยดิ เออ เทศกาลปีใหม่ก็แจกให้ยับยับแบบนี้แหละไอ้เราก็ชอบด้วยไอ้คุณช้างชอบนะแบบเนี้ย บอกมาอีก หนึ่งพันสี่ร้อย กับอีกเจ็ดบาทกับอีกศูนย์ศูนย์สตังค์นะเออ เป็นไงรายงานดีหรือเปล่า แล้วท่านผู้ชมชอบหรือเปล่าแบบเนี้ยหรือพูดมากไป ลองแบบผมจะไม่พูดดูนะ เอ้ยบวกอีกแล้วอ่ะเอ้ยงงเนี่ย บวกมาอีก สี่พัน กับอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองบาทจุดศูนย์ศูนย์สตางค์นะท่านผู้ชม เฮ้ย เอเข้ามาเด เออเตรียมหน้ากระดานไป เออ เป็นไง ไหลยาวๆกดทีเดียวให้มันไหลยาวๆแบบเนี้ย เจ็ดร้อยสามสิบสี่บาท เออ สกง scatter ก็เข้าให้หน่อยนะ เออสกง scatter จะเข้าหรือเปล่านะ เอ้เราก็รอสกง scatter ไง <coughs> เออลุงพลเขาเต็มกระดานไปเด้ เออ บวกไปอีกหนึ่งพันกับอีกห้าสิบหกบาท เป็นไงบวกไปหนึ่งพันหกร้อยกับอีกสองบาทนะท่านผู้ชม เฮ้ย ไหลแบบเนี้ย จะไหลได้หรือเปล่าจะไหลเข้าหรือเปล่านะประเด็นนะ พี่พี่ว่ามันจะเข้าหรือเปล่าอ่ะ ลุ้นเลยไหมล่ะ เออ เอออะไรอย่างนั้นแหละ สวย บวกมาอีก สองพัน กับอีกแปดสิบหกบาทนะท่านผู้ชมเป็นกำลังใจกดไลค์รัวๆแบบเนี้ย มันต้องเข้าแล้วแหละเออมาล่อตาล่อใจกูหลายรอบแล้ว หนีกดไปเลย จะฟรีกงฟรีเกลือหรือเปล่านะไอประเด็นนะ บวกไปอีกสองร้อยสามสิบเจ็ดบาทและอีกสี่หมุน เออ เออ แดงไปอีกสามร้อยหกสิบบาทง่วงก็ง่วงแล้วตอนเนี้ย เออ ก็คูณเข้าไปอีกเด บวกไปอีก หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม บาทนะครับท่านผู้ชมกับอีกหนึ่งหมุนสุดท้ายจะได้หรือเปล่ารางวัลรวมบวกทั้ง สองพัน กับอีกเจ็ดสิบหกบาทกับอีกศูนย์ ศูนย์สตังค์ เฮ้ยจะเข้าต่อเนื่องสองรอบติดเดี๋ยวเขาจะบอกว่าผมโกงนะ เออเป็นไงกดไปเลยถ้ามันจะเข้านะ ถ้ามันจะเข้ายังไงมันก็เข้าใช่ไหมล่ะพี่พี่ว่า เออ เป็นไง วัวเข้ามาบวกเท่าไหร่บวกอีก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทแบบเหนาะๆหรือเปล่านะ กับทุนเจ็ดร้อยบาทวันนี้ ทุนหลักร้อยแต่แตกหลักหมื่นนะเออ เออสามร้อยยี่สิบสี่บาท พี่วัวไม่เข้าอีกหรอพี่วัว เฮ้ย ได้มาอีกห้าพันกับสองร้อยห้าสามสิบห้าไอ้สามสิบแปดบาทนะลิ้นพันเลยแบบได้เยอะไม่เคยได้แบบนี้ในแตกในอะ บวกมา เจ็ดพันเจ็ดสิบสี่ บาทนะแบบยืนงงในดงตีนแบบโดนตีนแล้วงงอ่ะเออ ผมขอแค่นี้นะพี่ๆนะวันนี้พอแล้ววันนี้เหนื่อยพูดมากแล้วพูดมาตั้งสิบสามนาที ฝากพี่ๆก็กดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ขุนช้างด้วยนะ รู้สึกว่าหมุนอีกมันจะไม่ได้แล้วพี่ๆว่าไงเออ วันนี้ก็ไอ้ขุนช้างก็อปยาลาก่อนนะพี่ๆนะขอให้โชคดีในปีใหม่ใครที่ถูกเลขสี่สี่เป็นไงที่ผมบอกเมื่อวานเนี่ยซื้ออะไรก็ได้ให้มีสี่แม่งมีสี่สี่จริงๆเออ ใครที่ตามก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะพี่ๆนะผมก็ได้อยู่ประมาณสองร้อยนี่แหละเออไปแล้ววันนี้พยาลาแล้วขอบคุณครับ ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง